เรือประจัญบานสหรัฐ ยู เอส เอส
ก่อนอื่นผมขอต้อนรับทุกท่านสู่การซ้อมรบยุทธนาวีนานาชาติริมแพค และขอต้อนรับท่านสู่เรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรืออเมริกา The Mighty Mo หรือ ยู เอส เอส Missouri
เรามาที่นี่เพื่อบดขยี้เรืออื่นทุกลำ
เราจะได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
เราไม่ได้มาอยู่ในห้องอาวุธเพื่อเรียนรู้
ขอให้ปลอดภัยคอยดูแลกันด้วย และบุกตะลุยไป
ถ้าเรากลับไปเพิร์ลฮาร์เบอร์โดยที่ไม่สามารถเอาชนะเรือทุกลำในมหาสมุทรแปซิฟิกได้ผมนี่แหละจะเป็นคนสั่งให้พวกคุณ
ดูเหมือนเรามีหัวหน้าเป็นลูกผสมกลายพันธุ์ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์บวกไมค์ไทสันเลยนั่นเนี่ย
ว่าไงเจ้าหน้าที่เร็กซ์คนสวย
ไม่มีอะไรค่ะ
ผมได้ยินคุณพูดชื่อโดนัลด์ทรัมป์ จะขยายความไหม ผมว่าผมได้ยินไมค์ไทสันด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงชื่นชมว่าคุณมีหุ่นบึกบึนกำยำเหมือนนักมวยโลกประมาณนั้นมั้งคะ
เป็นคำชม
ฮอปเปอร์มีประชุมหัวหน้าที่แซมสันรีบไปที่นั่นทันที
ทำไม
ฉันไม่รู้เหตุผลหรอกเขาเรียกให้ไปก็ไปแล้วกัน
ทราบแล้วครับ
เซ็ง
สกอร์เปียนหนึ่งสี่เคลียร์ดาดฟ้าเข้าไปพร้อมชิ้นส่วนและช่าง
confirm ผู้หมวดฮอปเปอร์กำลังมา
ห้องบัญชาการแซมสัน
ฝ่ายกิจการภายในโทรมา
แล้ว
พวกเขาอาจปลดนายจากกองทัพเรือ
เมื่อไหร่
วันที่เรากลับ
หลังริมแพ็กอะ
ใช่
พี่ใหญ่
โทรเหรอ
มันต้องมีวิธีช่วย
ใครมาอบรมบ่มนิสัยนายได้ล่ะ ฉันไม่รู้จะโทรหาใครแล้ว ฉันไม่เข้าใจนายจริงๆในความสามารถรอบตัว
ขอโทษที่ทำให้นายวุ่นวาย ขอโทษที่ทำให้นาย
ของแปซิฟิก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ทางทิศใต้ที่ที่เราอยู่ในตอนนี้แหละครับ คงจะเป็นตรงนั้นแต่เรายังไม่เห็นอะไรครับ
ติดต่อเรือแซมสัน
ครับผม
ไปที่พิกัดสองสองศูนย์ความเร็วยี่สิบห้าน็อตกัปตัน พวกเราได้รับคำสั่งจากขบวน Formation One ครับ ทางเสริมสองสองศูนย์
มีรายงานแจ้งเข้ามาแล้ว ยังไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่พุ่งชนฮ่องกงคืออะไร